สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะถามมาว่ากาแฟนางบีทานยังไงนะคะ ทานก่อนหรือหลังนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ คนที่ไม่เคยทานกาแฟมาเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าคุณทานกาแฟได้แต่ว่าไม่เคยทานกาแฟนางบีนะคะ กลัวว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แนะนำให้คุณลูกค้าทานข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทานกาแฟนางบี แต่การที่จะเห็นผลลัพธ์นะคะ คือทานก่อนอาหารนั่นเองนะคะ เรานะคะเทกาแฟลงไปแล้วก็ชงกาแฟน้ำน้อยน้ำมากแล้วแต่คุณลูกค้านะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ฉีกซองนะคะ กาแฟลงไปนะคะ ส่วนผสมของสารสกัดสำคัญของรสชาติกาแฟนางบีเลยนะคะ เป็นรสชาติคาปูชิโน่นะคะ มีสารสกัดจากส้มแขกนะคะ จะช่วยให้คุณดีท็อกนะคะ ฉะนั้นใครที่มีอาการท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ก็จะทำให้คุณเกิดภาวะนะคะ เข้าห้องน้ำนิดนึงนะคะ ไประบาย ฉะนั้นนะคะการเห็นผลก็คือดื่มก่อนอาหารนั่นเองนะคะ ใครที่มีคำถามสงสัยสามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ